จ้ะ ดองกับน้ำจิ้ม สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับหนูอีกแล้วนะคะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้หนูก็มากับเมนู ล็อบสเตอร์ดองซีอิ้วเกาหลีค่ะทุกคนกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆข้นๆอยากโชว์น้ำจิ้มมากเลยทำเองกับมือน้ำจิ้มตำเนาะจ้ะเนาะซีฟู้ดแบบตำสีข้นๆไม่ต้องพูดถึงรสชาติค่ะจวดๆเข้มข้นแน่นอน <laughs> แล้วก็มีไข่ดิบแล้วก็ข้าวเนาะจ้ะเนาะจ้าทุกคนผักมันก็สิมีซ้ำนี่แหละจ้าทุกคนเก่าๆเนาะจ้าผักก็ได้มาจ้าทุกคนมาแซ่บๆนำกัน ล็อบสเตอร์มันเหมือนจะเป็นสีฟ้าๆสีน้ำเงินน่ะมันออกสีน้ำเงินน่ะจ้ะเห็นบ่จ้าทุกคน ล็อบสเตอร์สีน้ำเงินรอบนี้ไม่ใช่สีเขียวนะสีน้ำเงินจ้าเนื้อข้างในเพิ่นก็ได้สีแดงโชว์ให้หมดโชว์ให้หมดมันสวยเนาะจ้ะเนาะออกสีน้ำเงินแต่ว่ากะหยุดกินไม่ได้จ้ะ <laughs> มาจ้ะทุกคนมาแซ่บๆนำกันอย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลายลุยกันเลยคำใหญ่ ล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ ล็อบสเตอร์ดองซีอิ้วเกาหลีจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นมากมาจ้ะหวานนุ่มมากไข่แดงเอาไปดองประมาณ10นาที15นาทีดองกับน้ำจิ้มเอ้ยดองกับน้ำดองอันนี้นะจ๊ะทุกคนราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปคนคนคนใส่กับข้าวฉ่ำมากฉ่ำมากราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปคำใหญ่ๆมาได้จะแซ่บๆกัน อร่อยมาก คุย เก็บบ่ได้ มันมีเนื้ออยู่ข้างในนะจ๊ะเนาะเอาไว้เล่มที่หลัง เอาไว้เล่มที่หลังจ้ะทุกคน แล้วกินอะไร ไข่ น้ำจิ้มซีฟู้ดข้าวแซ่บมาก มีมัน ล็อบสเตอร์ มัน ล็อบสเตอร์จ้ะคุณ กล้ามเพิ่น จิ้มจิ้มจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด เนื้อเพิ่น เนื้อกล้ามเพิ่น แข็งมาก โอ้โห กล้ามเป็นไงน้องจ๊ะทุกคน ใหญ่มาก ใหญ่กว่ากำปั้นอ่ะ ต้องเอาค้อนมาทุบแบบไม่ได้เอาค้อนมาด้วยนะจ๊ะเนาะ กินไม่ได้ อันนี้ต้องเล็มหลังกล้องอย่างเดียวเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิเห็น นุชกินเลอะพูดเลยนี่ เนื้อแน่นๆ เนื้อเพิ่นบ่ค่อยหลายอยู่ตรงหัวน่ะ จ้าทุกคน จังใดก็พอแล้วเนาะจ้าเนาะทุกคนเนาะอันนี้นุชก็เล็มหลังกล้องอย่างเดียวจ้าทุกคน มันทุลักทุเลคันว่าเล็มแบบกินทีละนิดกินละทีละหน่อยมันก็นั่นเนาะจ้าเนาะหลังกล้องก็แบบว่า เล็มได้ตามสบาย จ้าทุกคน มื้อนี้กัน ดองแบบ ล็อบสเตอร์ดองคือดองเข้าเนื้อเข้าน้ำมากแล้วนุชดองประมาณ4มื้อจ้ะทุกคน แซ่บแซ่บฉ่ำแล้วก็น้ำจิ้มแบบ แซ่บมากๆแบบอยากให้ทุกคนมานั่งกินนำกันจ้ะทุกคนแซ่บอีหลีจ้ะทุกคนจ้าทุกคนจังได๋นุชก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย